ครับคุณอาภาศิริ เนียมกรครับเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านผู้นำนะคะ ทุกสายทุกจังหวัดเลยนะคะ ดิฉันอาภาศิริ เนียมกรนะคะ ในฐานะประธานกรรมการบริษัท Good Top Up นะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถือเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการเปิดตัว Good Top Up อย่างไม่เป็นทางการนะคะในต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าในส่วนของกรุงเทพเองเนี่ยก็ตอนนี้มีสมาชิกที่มาเรียงสายงานร้อยสายงานในนามของ Good Top Up เนี่ยก็หลักพันกว่าคนแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่า Good Top Up เกิดมาได้อย่างไรนะคะ ก็จริงๆแล้วตัวฉันเองเนี่ยขอย้อนไปนิดนึงนะคะ จะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยท่านผู้นำจากหลายค่ายนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ประสบความสำเร็จมีประสบการณ์อย่างสูงในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็พยายามจะถามเนี่ยนะคะ ว่าตกลงประธาน Good Top Up เนี่ยเป็นใครนะคะเอ่ออยู่ที่ไหนอย่างไร มีความเป็นมาอย่างไรนะ จะสามารถนำพาธุรกิจนี้ให้รอดปลอดภัยต่อไปได้หรือไม่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาภาเองนะคะ ก็ประกอบธุรกิจประกันชีวิตนะคะ อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตมา สิบห้า ปี ย่างเข้าสู่ปีที่ สิบหก แล้ว ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเจ้าของสำนักงานบริษัทนะคะ ก็เรียกว่าเป็นบริษัทประกันยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของของประเทศไทยนะคะ เป็นบริษัทประกันอันดับหนึ่งของประเทศไทย ทำไมถึงได้มาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่ายได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าในการทำงานทุกชิ้นงานเนี่ยเราก็ใฝ่หางานในฝันที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะฝันในเรื่องของรายได้ที่ได้อย่างมากพอแล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน อันนี้คือดิฉันเชื่อว่ามันจะเป็นงานที่ทุกคนฝันกันอยู่แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ หลายท่านเนี่ยก็อยากจะมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มที่นอกเหนือจากอาชีพปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็เลยได้ตกผลึกมานะคะว่าเกิดเป็น Good Top Up ขึ้นมา แล้ว Good Top Up เนี่ยคอนเซปต์ของบริษัทก็คืออยากจะเป็นบริษัทที่สามารถเอาชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยมาสร้างให้มันเกิดเป็นธุรกิจได้ แล้วเกิดได้จริงๆด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เอ่อเป็นธุรกิจที่เราเอื้อมไม่ถึงนะจับต้องไม่ได้นะคะ จะสังเกตว่าวันนี้ Good Top Up เนี่ยจะมีอะไรแตกต่างจากในบรรดา เอ่อธุรกิจเครือข่ายที่ลงท้าย Top Up กันอยู่เนี่ย สามสี่ ค่ายเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะแตกต่างอยู่กับเขาสักนิดหนึ่งตรงที่ว่าหลายๆค่ายนะคะ ในตระกูล Top Up เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของเติมโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ วันนี้ Good Top Up มีบริการเติมโทรศัพท์มือถือมือถือด้วยเช่นกันนะคะ แต่ที่เราแตกต่างเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะ เซตระบบของเราเนี่ยนะคะให้สมาชิกที่เข้ามาเป็นสมาชิกกับบริษัทเนี่ยค่ะสามารถที่จะให้บริการตัวเองในเรื่องของการชำระบิลต่างๆนะถ้าพูดถึงชำระบิลต่างๆก็คงหนีไม่พ้นเนาะบิลต่างๆเกิดจาก ภาระหนี้สินต่างๆเนาะที่เราได้ใช้บริการอยู่นะคะค่าน้ำค่าไฟอ่านี่ไม่เป็นภาระหนี้สินนะแต่เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นที่เราต้องใช้ทุกๆเดือนนะคะถ้าวันนี้นะคะคนทุกคนเนี่ยนะคะที่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รายเดือนก็ตามหรือโทรศัพท์แบบเติมเงินก็ตามนะคะค่างวดรถนะคะหรือแม้แต่ค่าเบี้ยประกันชีวิตซึ่งโดยปกติคนส่วนใหญ่ก็เวลาจะชำระสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะไปที่จุดบริการรับชำระต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัสนะคะหรือแม้กระทั่งธนาคารซึ่งก็มีบริการในเรื่องของการรับชำระอยู่แล้วแต่วันนี้ค่ะ Good Top Up เนี่ยจะให้สมาชิกเนี่ยสามารถที่จะเปิดจุดรับชำระได้ด้วยตัวเองนะคะโดยเฉพาะบิลต่างๆที่เป็นบิลของตัวเราเองนี่แหละค่ะรวมทั้งคนอื่นๆที่เป็นบุคคลในครอบครัวเราด้วยแล้วสามารถที่จะขยายการบริการไปให้บุคคลข้างบ้านเพื่อนที่ทำงานนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าหากเขาคิดจะเอาตรงนี้เป็นธุรกิจรับชำระอย่างเปิดเผยนะคะสามารถที่จะรับชำระให้กับบุคคลทั่วไปได้อีกด้วยนะคะระบบของ Good Top Up เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เราโชคดีมากๆที่เราได้โปรแกรมเมอร์มือทองนะคะเรียกว่าเป็นมือทองจริงๆนะคะน้องเขาเก็บความเก่งไว้ในตัวมากมายนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็เปิดเผยออกมาแล้วด้วยระบบการบริการของ Good Top Up นะคะเราเชื่อว่าคอนเซปต์ของบริษัทเนี่ยค่ะเราเป็นบริษัทที่สามารถที่จะขยายแฟรนไชส์ให้กับบุคคลหรือสมาชิกทั่วๆไปเนี่ยนะคะสามารถสมัครเข้ามาเป็น member กับบริษัทค่ะขยายแฟรนไชส์ต่อเนื่องนอกจากจะได้บริการตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ประหยัดเวลาปกติเวลาเราไปชำระบิลเราก็เสียค่าบิลอยู่แล้วเนาะสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่บิลนะคะแล้วแต่ประเภทแล้วแต่สถานที่ที่จะรับชำระให้เรานะคะวันนี้ค่ะค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ยังเสียเหมือนเดิมค่ะแต่เราประหยัดเวลาเพิ่มขึ้นและที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะรับชำระคนอื่นๆได้ด้วยด้วยการเก็บค่าบริการนะคะตรงนี้เดี๋ยวคงจะต้องศึกษาในรายละเอียดนะคะวันนี้เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือท่านอาจารย์หนุ่มสุบินนะคะท่านเกาะติดสถานการณ์แล้วก็เรียกว่าเป็นผู้นำชุดก่อตั้งของ Good Top Up เลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้เนี่ยด้วยความสามารถของท่านแล้วก็ทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์หนุ่มอาจารย์ ชุมพลนะคะแล้วก็จะมีอาจารย์กุ้งอยู่ที่กรุงเทพด้วยเนี่ยนะคะทั้งสามท่านเนี่ยเป็นผู้นำแกนหลักของบริษัทเชื่อว่าวันนี้นะคะ Good Top Up เนี่ยน่าจะเป็น สิ่งที่สามารถตอบโจทย์ให้กับ บุคคลทั่วๆไปนะคะเราไม่ได้คาดหวังที่จะสามารถบริการให้กับคนเครือข่ายที่มีอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่ามีอยู่ในระบบของธุรกิจเครือข่ายเท่านั้นนะคะ แต่เราอยากเป็นบริษัทที่สามารถขยายการบริการของเราเนี่ยสู่บุคคลภายนอกที่ไม่คิดจะทำเครือข่ายใดๆทั้งสิ้นเลย แต่วันนี้เมื่อเจอ Good Top Up แล้วเขาต้องรู้สึกว่าอดใจไม่ไหวนะยังไงก็ต้องขอเข้ามาเกี่ยวข้องกับ Good Top Up นะคะ ถึงแม้ไม่ชอบเครือข่าย แต่วันนี้เขาละโอกาสที่ดีที่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเนี่ยแทบที่เรียกว่าจะละไม่ได้ทีเดียวนะคะ นี่คือ Good Top Up ที่เราอยากทำให้เป็นเช่นนั้นนะคะ แล้วเราคาดหวังว่าสมาชิกที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะคะสำคัญสุดเลยก็คือ หนึ่ง สามารถที่จะบริหารจัดการระบบของรายจ่ายของตัวเองได้ สอง ขยายเพื่อให้มันสามารถสร้างเป็นรายได้ให้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองได้ ในเวลาเบ็ดเสร็จเพียงแค่ไม่ต้องใช้เวลามากมายนะคะ เขาสามารถทำธุรกิจปัจจุบันของเขา เขาสามารถทำงานปัจจุบันของเขา เขาสามารถค้าขายเหมือนเดิมของเขานะคะ แต่เขาสามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับ Good Top Up ได้อย่างดี แล้วก็มีรายได้นะคะสำคัญสุดก็คือเราอยากสร้างกลุ่มผู้นำนะคะ จากคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยให้สามารถขึ้นมาเป็นบุคคลที่มีรายได้ชั้นแนวหน้าในเรื่องของการขยายแฟรนไชส์กับ Good Top Up นะคะ วันนี้ก็คงจะพบปะพี่น้องเบาๆเท่านี้ก่อนนะคะ เชื่อแน่ว่านะคะ Good Top Up เนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างเร็วแรงหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าท่านเห็นว่าบริษัทของเราสามารถตอบโจทย์ตัวท่านเองและคนที่ท่านจะไปเผยแพร่แนะนำเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เดี๋ยวท่านลองฟังข้อมูลต่างๆดูนะคะ รับรองว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ท่านได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์หนุ่มนะคะ มามาต่างจังหวัดให้เราถึงที่เลยนะคะใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ